สวัสดีครับพี่น้องชาวพิษณุโลกพี่น้องจังหวัดภาคเหนือ ทุกจังหวัดสวัสดีครับ ขอเสียงคน200คนหน่อย ขอเสียงคน 5,000 คนหน่อย ขอเสียงคนเอาของจริงเลยนะฮะ ดูแล้วประมาณวันนี้มาแค่ 23,000 คน หลายคนผมรู้จักดีนะครับต้องทักทายกันด้วยภาษานี้ พี่น้องเอ้ย ไม่ถึง 23,000 ฮะ พี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องมีเวลาแค่15 นาทีต้องรีบพูด เพราะวันนี้มากันเยอะนะฮะ คุณกรณ์คุณชำนิท่านสุเทพท่านอภิสิทธิ์เอาปรบมืออยู่ในปรำแล้ว พี่น้องครับ15 นาทีไม่ขาดไม่เกินนะฮะเดี๋ยวพี่บุญยอดจะมาเตะเอาพี่น้องครับ วันนี้จะไม่พูดอะไรมากเพราะ15 นาทีจะพูดวิชาการก็ไม่ได้ มาเล่าสู่กันฟังในฐานะที่เป็น ลูกหลานของพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องครับวันนี้นายสำราญก็ยังคงทำสื่อสารมวลชน เมื่อปี 48 49 50 51 52 นะครับพี่น้องครับก็เคยต่อสู้กับพ่อแม่พี่น้องในการไล่ระบอบทักษิณใช่ไหมครับพี่น้องครับ สู้ไปสู้มาครับพี่น้อง เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา นึกสงสารตัวเองเหมือนกันนะ ไปไต่สวนในศาลแพ่ง ไปขอยกเว้นค่าธรรมเนียมศาล พูดภาษาเก่าคือบอกว่าเพื่อให้เป็นคดีอนาถา ไม่มีเงินไปวางมัดจำค่าประกันศาลพี่น้อง คดีสนามบินสุวรรณภูมิ ไปแล้วครับเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา นี่คือชะตากรรมของพวกเราอีกหลายคนที่ยังคงอยู่แบบนี้ พี่น้องร่วมสู้กันมาพี่น้องไม่มีคดีผมมีอยู่5 คดีเต็มๆไม่เป็นไรพี่น้องครับ เพราะตราบใดที่พี่น้องยังมีแววตาที่จะต่อสู้กับสิ่งไม่ถูกต้อง นั่นคือเราหัวใจเดียวกันกับพี่น้องครับ ใช่ไม่ใช่ แต่อีกด้านหนึ่ง พี่น้อง คนเสื้อแดงที่เผาบ้านเผาเมืองผมไปเจอศาลเจออัยการพี่น้อง78 สำนวนเขาฟ้อง หลังการเผาบ้านเผาเมือง เขาบอกว่าถูกอำนาจรัฐเข็นฆ่า ฟ้องเรียกค่าเสียหายไปหลายล้าน บัดนี้รัฐบาลเยียวยาได้ไปแล้ว 7.75 ล้านบาท มันไปแก้ในสำนวนทั้ง78 สำนวนขอเพิ่มเงินเรียกร้องค่าเสียหายต่อรัฐบาล เป็น15 ล้านบาทครับพี่น้อง เอาโหอีกทีโหหน่อย เผาบ้านเผาเมืองได้รับเงินเยียวยา ยังไปเพิ่มเงินค่าฟ้องอีก กระทรวงการคลังรัฐบาลต้องจ่ายเงินนะถ้าคดีแพ้พี่น้อง บ้านเมืองมันเป็นอะไรไปพี่น้อง ดังนั้นวันนี้ พี่น้องไม่ต้องลังเล เราต้องออกมาปกปักก่อบ้านกู้เมืองกันอีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับ เดี๋ยวจะมีคนพูดเยอะเรื่องปรองดองเรื่องรัฐธรรมนูญมันเป็นแฝดมรณะพี่น้อง แฝดมรณะแฝดที่จะทำลายบ้านทำลายเมือง สุดท้ายเป้าหมายสุดยอด ไม่ต้องวิเคราะห์กันให้เมื่อยตุ้มพี่น้องก็คือเอาทักษิณกลับบ้านแล้วก็ล้างผิดให้ทักษิณล้างผิดให้คนเผาบ้านเผาเมืองพี่น้องเอาไม่เอา ผมก็ไม่เอา นายสำราญพันธมิตรพี่น้องอีกหลายคนที่สู้มาเนี่ยจริงๆควรจะเอานะพี่น้อง เพราะได้ประโยชน์ตรงๆเลย แต่ในเมื่อพี่น้องไม่ยอมผมก็ไม่ยอมครับพี่น้องครับ แต่ถึงพี่น้องยอมผมก็ไม่ยอมนะพี่น้อง คือยอมไม่ได้นะพี่น้อง คนที่มันทำชั่วเผาบ้านเผาเมือง หลักใหญ่ของการปรองดองก็คือการเปิดเผยข้อเท็จจริงทำความจริงให้ปรากฏแล้วก็เยียวยากันไปนิดหน่อยแต่หลักใหญ่ของบ้านเมือง ต้องพูดแบบนายกชวนหลีกภัยก็คือว่ากฎหมายต้องเป็นกฎหมายใช่ไหมพี่น้อง นั่นคือสิ่งที่ถูกต้อง เวทีนี้ไปมาแล้ว10เวที10ครั้งแล้ววันนี้พี่น้อง ก็เพื่อยืนหลักการนี้ ไปชุมพรไปสุราษฎร์ไปหาดใหญ่ไปนครไปเมืองกาญไปภูเก็ตมากรุงเทพ3ครั้ง2ครั้งพี่น้อง วันนี้ พิษณุโลกเมืองสองแควเป็นจังหวัดแรกของภาคเหนือที่เปิดเวทีศาลเสวนาเวทีประชาชนผ่าความจริงครับพี่น้องครับปรบมือกับพี่น้องพิษณุโลกด้วย พี่น้องนิดเดียวผมในฐานะนักข่าวความมั่นคงเก่า ผมสนใจ คดีเผาบ้านเผาเมืองว่ามันไปถึงไหนพี่น้อง พี่น้องครับ91ศพ92ศพ วันนี้เขาหยิบมา18สำนวนมาไต่สวนชันสูตรพลิกศพใหม่ นครบาล โดยเฉลิมอยู่บำรุงสั่งให้ดึงคดีมาจาก DSI 18 สำนวน ใน 18 สำนวนที่มาไต่สวนชันสูตรพลิกศพตามกฎหมายปวิทยา 150 คดี6ศพวัดปทุมนั้นเป็นคดีหลัก เมื่อวันก่อนสื่อพยานไต่สวนกันไปพี่น้องครับ ผมนี่อยากจะร้องไห้อยากจะผูกคอตาย เพราะตำรวจที่เป็นพนักงานสอบสวนนะครับร่วมกับอัยการร่วมกับญาติผู้เสียหายสืบฝ่ายเดียว แล้วก็กล่าวหาเต็มๆจัดหนักให้กับกองทัพให้กับอภิสิทธิ์ให้กับสุเทพว่าเป็นคนที่ฆ่าประชาชน พี่น้อง นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น กองทัพเองต้องออกมาแถลงนิดๆหน่อยๆพี่น้อง น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ เหตุผลที่เขาไต่สวนชันสูตรพลิกศพและพยายามโยงว่าทหารฆ่าประชาชนรัฐบาลสมัยนั้นฆ่าประชาชน เพื่อเขาจะบีบให้กองทัพยอมเขาจะบีบให้อภิสิทธิ์สุเทพยอมว่าเอ้ย เรามาปรองดองกันเถอะเรามายอมรับกันด้วยกันเถอะเรามาเลิกแล้วต่อกันเถอะ เรามายอมรับให้แมวกลับบ้านอย่างเท่กันเถอะไอ้เวน พี่น้องยอมไม่ยอม พี่น้อง คุณสุเทพพูดหลายเวที วันก่อนรองโฆษกกองทัพบกก็ออกมาแถลง ว่าการเข่นฆ่าประชาชนนั้น พี่น้อง จำนวนมหาศาล ที่พี่น้องประชาชนผู้บริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์กันแล้วแต่พี่น้อง ล้มตายด้วยฝีมือชายชุดดำ ล้มตายด้วยฝีมือพวก hardcore เสื้อแดงพี่น้อง ถ้าพี่น้องจำได้ 10 เมษายนนองเลือดที่สะพานผ่านฟ้าที่ราชดำเนิน วันนั้นมีการปล้นปืน สตราโว 12 กระบอกกระสุน.23223 หัวเขียวนี่700 นัด ปืนลูกซอง 35 กระบอกกระสุนอีกนับพันนัดพี่น้อง 10 เมษายนนะครับ พอไป 15 เมษายนสามเหลี่ยมดินแดง มันมีการปล้น M16 อีก2 กระบอกกระสุนอีกประมาณ100 นัด ไปลาดหลุมแก้วบุก ที่ดาวเทียมไทยคมพี่น้องทหารไปสลายไปยับยั้งมันก็ปล้นอาวุธปืนทหารอีกแล้วก็เอาอาวุธเหล่านั้นล่ะพี่น้องครับ มาปฏิบัติการในช่วงพฤษภาเลือด กดดันเพื่อ ให้บ้านเมืองมันวินาศสันตโรเพื่ออะไรพี่น้อง เพื่อให้พระองค์ท่านลงมายุติเหตุการณ์ที่เขาเรียกว่าพฤษภาโมเดลปี 35 แต่ บ้านเมืองนี้มันสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่มีใครเล่นด้วย สุดท้ายพวกเขาก็ต้องถูกดำเนินคดี รัฐบาลอภิสิทธิ์ขึ้นมาท่ามกลางวิกฤตการณ์ของบ้านเมือง นะครับหลายสิ่งหลายอย่างรัฐบาลชุดอภิสิทธิ์ก็ทำได้ดีพี่น้อง สืบสาวราวเรื่องในเชิงของคดี ให้ความยุติธรรม แต่แน่นอนละ นะครับมีคลื่นใต้น้ำมีการป่วนเมือง แล้วก็มีสิ่งหนึ่งซึ่งผมก็ตำหนิรัฐบาลประชาธิปัตย์ในสมัยนั้นนี่เรียนกันตรงๆไม่โกรธกันครับพี่น้อง ก็คือรัฐบาลประชาธิปัตย์ตอนนั้น นิสัยผู้ดีไปหน่อยจริงไหมพี่น้องครับ เอาเห็นด้วยเหรอฮะ บังเอิญตอนนั้นนะฮะ ประชาธิปัตย์คาดเข็มขัดสั้นไปหน่อยฮะ เข็มขัดสั้นก็เลย คาดไม่ถึงครับพี่น้องครับ คาดไม่ถึงว่าไอ้พวกเผาบ้านเผาเมืองไอ้คนเสื้อแดงบางกลุ่มมันจะชั่วเกินจินตนาการ นั่นแหละครับ แต่วันนี้ผมรับประกันครับดูหลังเวทีแล้วนะครับทุกคนคาดเข็มขัดยาวหมดแล้วครับพี่น้องครับปรบมือเข็มขัดยาวหน่อยครับพี่น้อง พี่น้องครับ วันนี้เราต้องมาสู้ร่วมกันนะครับเกินเวลามา3 นาที ผมรวบรัดตัดความเลยพี่น้อง ก็คือว่า วันนี้มันมีงานใหญ่งานช้างรออยู่พวกเขาจะรักษารัฐบาลต่อไปแล้วผมฟันธงเลย สุดท้ายกฎหมายปรองดองเขาก็จะเอาเข้าสภา เขายังสู้อยู่วันนี้เราเลยต้องเดินสายจัดตั้งความคิดจัดตั้งกำลังทางปัญญาภายใต้แนวทางสันติอหิงสาพี่น้องต้องสู้นะครับพี่น้องสู้ไม่สู้ สู้ครั้งเดียวไม่ชนะ ต้องสู้สู้ พี่น้องสู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ ขอบคุณครับเวลาหมดครับ
ปรบมือดังๆ